คลังหลอน ฉันมักที่จะนอนฝันร้ายและสะดุ้งตื่นกลางดึกเสมอ มันเป็นแบบนี้ทุกคืนมาราวหนึ่งอาทิตย์แล้ว คืนนี้ก็เช่นเดียวกัน <gasps> ฝันร้ายอีกแล้วเหรอ ไม่เห็นมีใครเลยนี่นา สงสัย ฉันคงจะแค่ฝันร้ายอีกแล้วละมั้ง พักนี้สีหน้าลูกดูเหนื่อยๆนะ ยังฝันร้ายไม่เลิกเหรอลูก ค่ะแม่ หนูรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ทุกครั้งที่หนูนอน หนูรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในห้องนอนของหนูตลอดเวลาเลยค่ะช่วงนี้ มันก็ไม่เห็นมีใครนี่ลูก แม่ว่าหนูคงคิดมากเกินไป จริงแบบที่แม่ว่า บางทีฉันอาจจะแค่คิดมากเกินไปเองก็ได้ เลยมักจะเก็บไปฝันร้ายแบบนี้ในช่วงนี้เสมอ ใครนะ นี่หรือว่า ฉันกำลังฝันอีกแล้วงั้นเหรอ ไม่เห็นมีใครเลยนี่นา สงสัย ฉันจะคิดมากจนฝันไปเองอีกแล้ว <sighs> นอนดีกว่า